โปรดระวังจงระวังโปรดระวังจงระวังข้างในและข้างนอกให้ความใส่ใจ
เมื่อเธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไหม้ปลั๊กไฟไม่ไหม้
เธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไหม้ปลั๊กไฟไม่ไหม้
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้นนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความปลอดภัยของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมค่ะ เรามารู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้ากันเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าคืออุปกรณ์ของใช้ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา นั่นเองค่ะ ได้แก่ 1. หม้อหุงข้าว 2. โทรทัศน์ 3. เครื่องซักผ้า 4. พัดลม 5. ตู้เย็น 6. ไมโครเวฟ 7. เครื่องดูดฝุ่น 8. คอมพิวเตอร์ 9. กระติกน้ำร้อน 10. เครื่องปั่นค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่คุณครูได้กล่าวมานะคะ ก็จำเป็นจะต้องเสียบปลั๊กไฟค่ะ เพื่อใช้ไฟฟ้าในการทำงานนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นปลั๊กไฟนะคะ เวลาที่มือเราเปียกน้ำเราไม่ควรเสียบปลั๊กเองนะคะ เพราะจะทำให้ไฟฟ้าช็อตเราได้ค่ะ อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ พัดลมเราไม่ควรเอานิ้วหรือสิ่งของต่างๆ เข้าไปแหย่พัดลมในขณะที่เรากำลังเปิดใช้งานอยู่ ถ้าเราเอามือเข้าไปแหย่ นิ้วเราอาจจะขาดได้ หรือถ้าใบพัดแตกและกระเด็นออกมาใส่เรา ก็อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เรามารู้จักของมีคมกันเลยนะคะ ของมีคมได้แก่ 1. กรรไกร 2. มีด 3. คัตเตอร์ 4. กรรไกรตัดเล็บ สิ่งของเหล่านี้นะคะ เขาเรียกว่าของมีคมค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ของมีคมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรรไกร กรรไกรเด็กๆ ควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ กรรไกรอาจจะทิ่มหรือบาดนิ้วเราได้ค่ะ มีดนะคะ ผู้ปกครองควรดูแลเด็กๆ อย่างใกล้ชิด เด็กๆ ไม่ควรเล่นมีดเองนะคะ อาจจะบาดมือของเราได้ทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ กรรไกรตัดเล็บนะคะ เด็กๆ ไม่ควรตัดเล็บเองนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองตัดเล็บให้นะคะ ถ้าเราตัดเองอาจจะโดนเนื้อทำให้เลือดออกได้ค่ะ กรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปบอกชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาคนละหนึ่งอย่าง และบอกวิธีการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นๆค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างนะคะ พัดลม เวลาเด็กๆกำลังเปิดใช้งานอยู่นะคะ เด็กๆไม่ควรเอานิ้วมือเข้าไปแย่ เพราะนิ้วมือเราอาจจะขาดได้ค่ะ และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูมินขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ